Because you had a bad day, you're taking one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't.
เอาเลยครับผมสวัสดีครับชาวเกม Minecraft กันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต่า Star Gamer นะครับก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว Add-on Minecraft Pocket Edition 1.0.0 กันอีกเช่นเคยครับผมนะสำหรับ Add-on นี้ครับก็เป็นทางด้านของไดโนเสาร์นะครับนะชื่อว่าอะไรวะแกลลิมิมัสนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่น่าจะกินเนื้อ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นในเกม Minecraft แล้วมันไม่กินเนื้อครับผมซึ่งมันสามารถทำให้เชื่องได้นะครับนะเลี้ยงได้บังคับทิศทางได้ครับผมขี่ได้นะนั่นเองนะครับก็สำหรับไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะครับก็แทนที่Spawn Zombie Pigman นั่นเองนะครับคือเราต้องไปตามจับใน Nether เท่านั้นนะครับผมถ้าเอาไปเล่นในโหมด Survival นะครับนะโอเคจึงดึงโอ้โหนะครับ <laughs> คือไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะครับมีสีที่แบบว่าฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากนะครับผม <laughs> โอเคนะครับคือเราสามารถทำให้เชื่องโดยการที่เราจะให้ข้าวครับผมข้าวแล้วก็มีข้าวแครอทมันฝรั่งแล้วก็พริกใช่ไหมเนี่ยพริกน่าจะเป็นพริกนะครับผมมีอยู่4อย่างนะครับผมน่าเป็นไงวิ่งตามเลยดิลูกพ่อ <laughs> นะครับคุณสมบัตินี่เหมือนม้ามากนะครับผมอ่ะให้อะไรมันกินดีเอาอันนี้แล้วกันบีทรูทใช่ป่ะให้มันกินสักนิดนิดนิดหน่อยหน่อยเอาเฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย what the fuck เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยพวก <laughs> เดี๋ยวเราขอโทษจริงๆนายจะหนีไปไหนนายจะหนีไปไหนมา คือเราต้อง <laughs> ยังไงอะเราต้องขึ้นขี่แบบเหมือนม้าเลยนะครับคือเราต้องขัดขืนมันขัดขืนเดี๋ยวเฮ้ยมันจะหนีไปไหนนี่ขัดขืนรักฉันรักฉันเลยรักฉันรักแล้วเป็นไงรักแล้วครับผมนะวิ่งผ่านเลยเว้ย เนี่ยรักแล้วครับผม มาออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว นะครับในเมื่อมันรักแล้วครับผมเราก็สามารถขี่มันได้ครับผมนี่ครับ และบังคับได้นะครับผมคือใช้ดาบ iron นะครับ iron เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องขึ้นใหม่วะปึ๊บเอาไป เอาไอ้เหี้ยไปดิ <laughs> โอเคไม่ไปวะ อ๋อติดไอ้เชี่ยติดออกมา มึงนี่เป็นไดโนเสาร์ที่กวนโอยมาก นี่เป็นไงครับไดโนเสาร์ที่วิ่งแม่งโคตรอืดเลยนะครับผมใครบอกวิ่งไวผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยบอกวิ่งไว คือมันคุณสมบัตินี่เหมือนม้ามากเลยครับผมโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลยนะครับ คือ add-on นี้มันก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับผมคือยังไงอะมันไม่ช่วยเราอะดูครับเดี๋ยวผมจะเสก creeper ซอมบี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ย มันไม่ช่วยเราอ่ะผมต่อยแล้วมันไม่ช่วยเห็นไหมมันเป็นไดโนเสาร์ที่กวนตีนมากนะครับ นะครับมันไม่ช่วยเราครับคือคุณสมบัตินะครับเหมือนม้าครับแต่ว่าเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นไดโนเสาร์ที่เราสามารถขี่ไดโนเสาร์ได้เราก็หล่ออะไรประมาณนี้นะครับนะครับผม สามารถเอาเชือกล่ามไปไหนไปไหนได้ไปนู่นไปนี่ได้นะครับผม และก็สามารถอะไรสามารถ ผสมพันธุ์ได้นะครับผมผสมพันธุ์ก็คือนี่เลยอย่างนี้เลย คือเราต้อง เลี้ยงมันนะครับ คือเราต้องขี่มันก่อนน่ะ นะครับเดี๋ยว ขอเอาเชือกออกก่อนนะ ขอเอาเชือกออกก่อนเฮ้ย จะไปไหนจังอ่ะนี่ครับ นี่เราต้องขี่ให้มันรักก่อนนะให้มันเชื่องอ่ะคือให้มันเชื่องทั้งคู่อ่ะเราถึงจะผสมพันธุ์มันได้ครับผม เดี๋ยวดิ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยอย่าเพิ่งจับยากจับเย็นยิงเว้ย เดี๋ยวเชื่อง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 แล้วเชื่องแล้วเชื่องแล้วไหนไหนอีตัวนู้นอยู่นู่นโอเคขี่ไปหาเลย นะโอ้โหดาบใช้ดาบบังคับครับผมนะ โคตรเฟี้ยวฟ้าวเลย โอเคไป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 เดี๋ยวจะผสมพันธุ์ให้ดู ชึบเอาอะไรผสมพันธุ์ก็ได้นะครับผมขอเป็นข้าวแล้วกัน ให้ข้าวมันกิน นี่ครับ เฮ้ยเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ขึ้นมาตีลูกพ่อเอ๋ย ลูกพ่อขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็วเร็วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว เนี่ยผสมพันธุ์กันสิ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยออกลูกมาเป็น ตัวเล็กจีบีจีบีโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับมืดแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ผมนะครับนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับจุ๊กกูว้าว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 